สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะมาตามต่องวดหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่15ของพ่อเฮงและเซียนใหม่นะคะงวดที่ผ่านมาเข่าตั้งแต่หลักหน่วย4นะคะเฮาก็มาเบิ่งกันต่องวดนะคะท่านผู้ชมนะคะ หวยลาวนะคะสูตรหลักสิบ หลักหน่วยนะคะของพ่อเฮงนะคะงวดที่ผ่านมาเขา ของพ่อเฮงนี่จะมาเด่นอยู่ที่หลักหน่วยนะคะผู้ชมเด้อนะคะ งวดที่ผ่านมาของพ่อเฮง หลักหน่วย4นะคะหลักหน่วย4ออก14เนาะนะคะผู้ชมอันนี้ไม่เข้านะคะหลัก10เพิ่นบ่เข้าแต่ว่าส่วนมากสูตรนี่จะเป็นสูตรหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยจะเข้าดีนะคะ ของพ่อเฮงเนี่ยจะเป็นชุดเต็มนะคะ92ช่วงนี้ หวยเซียนๆคือบ่ค่อยเข้านะคะคุณผู้ชมเนาะกับพิจารณานะคะ ชื่นชอบก็ตามนะคะเนาะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ น้องจ๋าจนว่าสิหยุดไปเอาสูตรก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ12อันนี้เน้นที่หลักหน่วยนะคะ หน่วย2หน่วย5นะคะ หน่วย6และหน่วย3เด่น7เด่น1แล้วก็เด่น9นะคะ นี่นะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยของพ่อเฮงกับโปรดใช้วิจารณญาณนะคะเนาะนะคะ แล้วมีหน่วย2หน่วย5หน่วย6หลักหน่วยนะคะหน่วย3นะคะมี92 95 12 15 72 75ตัวเด่นเด่นเน้นๆ6คู่เด่นนะคะ96 93 16 13 76 73อันนี้ก็ ส่วนมากของตาเฮงจะอยู่ตรงนี้งวดที่ผ่านมาอยู่หมองนี้อ่ะนะคะก็ มาเบิ่งของเซียนใหม่กันนะคะของเซียนใหม่เพิ่นก็ ให้แนวทางมาอยู่นะคะผู้ชมเลยเพิ่นก็บ่เข้ามาหลายงวดแล้วเพิ่นว่า อ่ะนะคะก็ ขอเพิ่นคือเก่านะคะเพราะว่าเฮาก็เอามาเป็นแนวทางเนาะนะคะ เอาเซียนใหม่พอละเขียนตอน ของเซียนใหม่นะคะเพิ่นให้เด่น5รอง1นะคะของเซียนใหม่นะคะให้มาแล้วนะคะ เอาเขียนเอาก็ได้ตัว เด่น5นะคะ เด่น5รอง1นะคะก็มี53 56 53 56 16 17นะคะ16และ17ตัวกัน57และ11นะคะอันนี้ตัวกันนะคะ กัน57และ11นะคะ อันนี้เป็นตัวเด่นนะคะของเซียนใหม่นะคะ เพิ่นส่งแนวทางมาให้แล้วเนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะเซียนใหม่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เซียนคือเก่าเนาะนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆ นะคะกันต่องวด นะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ ขอบคุณเซียนใหม่นะคะที่ให้แนวทางมาเหมือนเดิมนะคะ งวดวันที่13นะคะตรงกับวันพุธนะคะเด่นหารองหนึ่งนะคะย้ำตัวเลข53นะคะ56 1ก็มี16และ17นะคะ กลับไปเทียบกับสูตรของพ่อเฮงนำนะคะว่าจะมาเข้ากันบ่นะคะงวดนี้นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมเด้อนะคะก็ สวัสดีค่ะนะคะ